พี่น้องเขาเห็นป่าเขากระแวะมันเห็ดเพิ่งเต็มอยู่ ว่าหมู่ข่อยเขาก็บ่ขึ้นมาเลาะจนเน่าละดอกนั่นก็ได้ อื้อน้องเห็นบ่ งามบ่ ตุกูติกี้โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลายดอกเติบอยู่เด้อ เขามาเก็บอยู่พี่น้องแต่ว่าเห็นบ่ฮอยตัดเขานะ เออนี่ หนึ่งดอกสองดอกสามดอกเน่า เขาตัดฮอยฮอยเขามาเก็บมันละเขาก็มาแล้วแต่มันออกออกพร้อมกันเนาะเฮ็ดก็ได้ นี่อีกดอกนึง นี่อีกดอกนึง นี่มาทางนู้นนะ อืมเขามาเก็บอยู่พี่น้องเลยแต่ว่ามันออกพร้อมกันนี่ละ เฮ้ยเราก็ได้เก็บตัว เก็บตัวเก็บตัว <laughs> โอ้ยฮอยก็ตัดฮอยเขาตัดเขาก็มาเก็บอยู่นี่ เขาก็เอาตัวเนาะพี่น้องเนาะหนึ่งดอก นี่แข็งด้วยดอกเนี่ย สองดอก สามดอกคนมากินตุ่มๆมาสิละพี่น้อง นี่ว้าย ว้าย เฮ้ย นี่เดี๋ยวเน่าแล้วพี่น้องเลย เสียดายมัน นี่เดี๋ยวดอก เฮ้ยเห็นป่าไม่ได้เลยทั้งนี้เฮ็ดงานแล้วแวะพี่น้องเลย ปกติก็ไม่ได้ขึ้นมาดอก อืม นี่เท่า เฮ้ย เอาดอกนี้มึงเนาะ ดอกนี้เน่าวะ เฮ็ดพี่เบื่อเต็มอยู่ เฮ้ยดอกนึงโอ้ยอยากเละเลยพี่น้องดอกนี่เละแล้ว เละแล้วแล้วนอนนี่นี่แหละเด้อลูกเด้อ นอนนี่นี่แหละ ไปเอาสำนักแต่พี่น้องดอกนั้นก็เละ อันนี้พี่น้อง ดอกบากไง ดอกนี้เน่าบ่เน่าอยู่บ่ อ้ายโอ้ยโอ้ยคือตีลังกาออกจังซี่แล้วเนี่ย โอ้ยเละพี่น้องดอกเนี่ยหักหัวมันกินได้อยู่ นี่เด้นี่เด้ นี่เด้โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปจักหน่อยก่อนพี่น้อง อืม เอ้ยพุ่นน่ะ ดอกบักไงบักเต กินได้กินได้พี่น้องว้าย เอาได้เพิ่มอีกสองดอกแล้ว เห็ดผึ้งหวานว้าย มันก็ได้ถุงขยะเนี่ยเรามาใส่ เอาแล้วพี่น้อง นี่เด้นี่เด้โอ้ยกำลังออกนี่เด้ โอ้ย กำลังออกค่อยเอาเด้ค่อยจิ้มเอาเด้พี่น้องเอ้ย ตุ่มๆเฮาบ่ได้ขึ้นมานะ แล้วมันสิเน่าทิ้งหมด นี่ว้าย นี่เด้ กำลังเป็นไข่โอ้ยเละแล้วพี่น้องดอก นี่เด้ อันนี้เด้อันนี้เด้ เอ้ย ว้ายพุ่นน่ะ แข็งอันตันอยู่พี่น้อง โอ้ย แข็ง แข็งอันตันอยู่ดอกเนี่ย ดอกมันเด้ นี่เด้นี่เด้ มันเห็ดผีเบื่อพี่น้องดอกไงกินไม่ได้เด้อนะ กินไปข้างแข็งนะว้าย ดอกนี้ก็ได้ ว้าย เห็ดผีเบื่อก็งามงาม นะ ทางตัวกูที่กี้ นี่ก็เห็ดผีเบื่อเด้อละงูแดงอะไหม งูแดงกินไม่ได้ เน่าพี่น้องดอกเนี่ยเน่าเน่าเน่าโอ้เสียดายเนาะมาประทัน มีอีกบ่ มีอีกบ่ตาลายเลยเนาะท่านผู้ชมค่อย นี่เด้ เห็ดยังไงเนี่ยกินบ่ได้ มันเห็ดผึ่ง นี่ก็เห็ดผึ่งเด้อพี่น้อง พันเนี่ย คล้ายๆเกาลัดนั่นแหละคล้ายๆกัน นี่ เขาเห็ดยังล่ะนะ เขาเห็ดยังล่ะ เฮ้ย กินได้แซ่บเสยนี่ก็ได้พี่น้องเจือได้พี่น้องเลยต้องเบิ่งจับเจือนี่ เออมันกำลังโผล่ดินอันเละแล้วอันนี้ เละแล้วโอ้ย ถ้าผมมาอาทิตย์นี้เลย มันเอาหมดโอ้ยเละเสียดายพี่น้องเลยเสียดายได้หัวมันก็เอา นี่อีกบ่เบิ่งจับเจือเลยพี่น้องเขาก็ย่างข้ามไปข้ามมาเนี่ย โอ้อันนี้เห็ดไข่มุกอันนี้ นี่มันกำลังออกพี่น้องเนี่ย นี่ก็แม่นางเห็ดยังเนี่ย ควายบอกกล้ากินเห็ดไข่มุกเลยมันอมสีชมพูเลยเห็ดไข่มุกเลยพี่น้องเนี่ย อืม ไปเอา เห็ดสีเบื่อก็เต็มอยู่พี่น้องอ่ะ มันก็สมาเอาเห็ดสองดอกนี่ก่อน ว้าย นี่มันกำลังออกเห็นบ่ นี่ นี่ โอ้งามคัก งามคักงามแน่ เฮ้ย เฮ้ยอุ้ยโอ้ยเขาไม่ได้เอามีดมามันเป็นสิละพี่น้องเลย นี่ ดิ เขาก็ เขามาลอบหมูข่อย โอ้ทางพ้นอีกเลยพี่น้องจะพาขึ้นไป โอ้ เอาจีกเอาเนี่ยละบ่มีมีดบ่มีหยังมา เนี่ย ดำดำ แต่บอลละนิดละหน่อย นี่ดีพี่น้องนี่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  เจออีกสองดอกกี่สองดอกเน่าพี่น้องเอ้ยข้างล่างนะ นี่ ตรงนี้ที่นี่เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยนี่อีกดอกหนึงเนี่ย ขอขอถ่ายรูปหน่อยเด้อ ขอถ่ายรูปหน่อยเด้อ เฮ้ย เขาก็บ่มาเก็บหมูข่อยข่อยนึกว่าเขาขึ้นมาอะไรได้ข่อยเลยบ่มาป่าเนี่ย ป่าบ่ใหญ่ดอกมันออกหลาย แต่แกงพุ่นละ เออ มีบ่ เน่าหลายดอกอยู่เด้พี่น้องเอ้ย อืม อย่างนึงอยู่พี่น้องเอ้ยนี่ดอกนึง อันนั้นอีกสองดอกข้างล่าง เดี๋ยวแป๊บนึง ปูดปูดอีกพี่น้องอ้าย อ้ายข่อยก็สิย่างขึ้นย่างลงนี่แหละข่อยบ่ได้เอามีดมา งามบ่งามบ่งามบ่พุ่นน่ะ โอ้ย ตุมุติมิพี่น้องอ้ายรุ่นตุมุติมิ เฮ้ย เฮ้ยข่อยก็สิได้ย่างขึ้นย่างลงนะเห็ดผึ้งก็ได้ เห็ดอัน นั่นเนี่ย โอ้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 ลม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 พี่น้องตาลาย ตาลายแล้ว โอ้ยเนี่ยสองดอกเนี่ย ขอถ่ายรูปเนี่ย คุณนั้นดอกนั้นก็เท่าโอ้ดอกนั้นเน่าพี่น้องอะ เน่าไหม โอ้บ่น่ะ เห็นว่ามันหักลงมานะ อันนี้เข้าแล้ว เพิ่งเกาลัดบ่ นี่ กำลังออกเห็ดพูดนะมันปูก็ได้ โอ้ยโอ้ย น้องเอ้ยสิแป๊บนึงเด้อโอ้เน่าแต่ทางพุ่นเดี๋ยวเราค่อยย่างไปเห็นแล้วล่ะเห็นแล้วเดี๋ยวเก็บเอาน้ำมันดีกว่าจักหน่อยก็ได้พี่น้องเด้อ มามา พูดนะ อ้ายแต่คือเป็นอย่างซี่แล้วแม่งกินเจ้าบ่ แม่งกินเจ้าบ่เนี่ยเท้า เอ้ยคนไหนแข็งอยู่เด้ แม่งกินก็ยังแข็งอยู่ โอ้ยโอ้ยพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ วางอันนี้ไว้นี่ก่อน ไปไปไป โอ้ย คนเมื่อย คนเมื่อยปีนพี่น้อง โอ้ยเห็ดหนังไก่ ดอกเบอร์เจอร์อยู่พุ่น โอ้ย เห็ดหนังไก่ พุ่นพุ่นทางพุ่นอีกเน่าบ่ เน่าบ่น้อนี่ เน่าบ่น้อพุ่น สามดอกพี่น้องเน่าดอกนึง สามดอกเน่าดอกนึง โอ้ย โอ้ยงามงามงาม งามดอกนี่งามเอ้ย ดีแต่มาทันนะพี่น้องดอกนี่ว้ายปุ่น ตรงนี้ตรงนี้อยู่เว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวคนที่ถ่ายรูปพี่น้อง คนที่ถ่ายรูป เฮ้ยเฮ้ย นะอันนี้ก็แข็งกันท่านอยู่ อันนี้จะพอทันแล้วอันนี้เหี่ยวแล้วเฒ่าแล้ว เอาเอา เอา กำลังพอดีแซ่บเลยเว้ยซ้ำเนี่ย เนาะ งามคักพี่น้องเลยคน โอ้ยตุมุติมิ ชื่อบิลิ นี่ดอกนึง โอ้สองดอกพี่น้องเนี่ยเนี่ยเนี่ย สองดอกเดี๋ยวดอกนี้ก่อน กำลังตุมุติมิเอ้ยมาทันมัน แต่ขึ้นมาทิศหน้าแล้วเน่าทิ่มหมดแล้วเนี่ย ก็มนคัก มนคักอ้อย สามดอกพี่น้องหมูเนี่ย ดอกเงา สามดอกสามดอก ตุมุติมิอยู่แม่ เบิ่งดีๆเด้อเพิ่นพันดพันดอกดำพี่น้องพันนี่แซ่บอยู่ พันเนี่ย ไปไปต่อเฮาเติบไปเลยพี่น้อง หนักเขาไม่ได้ตัดตีนมันไม่ได้ตัดขามันมาเอาดอก เบิ่งดีๆเด้อพี่น้องเอ้ยโทษเด้อตาลายเด้อ ตาลายเด้อ เบิ่งดีๆพี่น้องเอ้ย ต้องเบิ่งมันดีๆนี่เห็นบ่เนี่ย เบิ่งบ่ดีก็เอาดอกนมก็ได้เนาะพี่น้อง อันนี้ก็ได้ คนนั้นมันออกไปได้ เอ้ยเจ้าก็ได้เนาะ คืองูกินกงเนี่ย โอ้ทางพ้นก็เน่าเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ค่อยเมื่อยค่อยปีนลายค่อยสิตาย ค่ะพี่น้องปีนไปอะค่ะ นี่โอ้ยอันนี้เห็ดเป็น นางไก่ ปีนไปอะค่ะ ว้ายดอกเขาจะดำแน่บ่เห็น ค่อยขี้ข้านปีนพี่น้องมันสูงโคกโคกป่าค่อย โคกป่าค่อยมันสูงโพด อันนี้ได้เอาบ่เอาบ่เอาโอ้ย โอ้ยตกยากค่อยก็บ่เอาแล้วมันเท่าเลยพี่น้อง เท่าขี้ข้านเอา โอ้ยบ่บ่เบิ่งจะเจอสิพ่อเห็นไม่ได้ดีเลยพี่น้องเลย ต้องเก็บนะ ถ้าไปเก็บนี่เรา เน่าหมด เพราะเราไม่ค่อยได้ขึ้นมาเนาะ จักสิว่าไทยว่าลาวค่อยก็ได้โอ้ยอันนี้ก็เน่า อันนี้เฮ็ดหยังเนาะอันนี้เฮ็ดไข่มุก ปลูกทั้งแท่งดอกนึง ทั้งแท่งอีกดอกนึง แล้วก็เอาได้ถุงขยะนี่แหละอีกถุงนึงพี่น้อง สิเมื่อไปเห็นเฮ็ดไปเต็ก เออ คุณนะเน่า อิสเน่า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  โอ้ยพี่น้อง มันเน่ามันเละ นี่เดี๋ยวเน่าบ่ท้องนี่ ปีนเลยป่าค่อย โอ้ย โอ้ยเน่า เน่าเน่าเน่า ปีนลายพี่น้องเลย นี่เห็ดมันปู เห็ดมันปูนี่ นี่ดอกนึงนี่ ว้าย เจ้าก็คืองามแต่ละ อืม อืม อืมถ่ายรูป บ่ปีนก็บ่เห็นได้พี่น้องเอ้ยโอ้เห็นบ่รถเขาจอด ปีนขึ้นมาเอาได้เลยเนี่ย ต้องขึ้นมาส่อง อ้าปีนี้เฮ็ดออกลายเด้เฮ็ดเพิ่งออกลายได้ปีนี้พี่น้อง หมู่ข่อยคือบ่มาเก็บกัน ข่อยคือสิบ่ได้ไปตัวหรอกอยากเมื่อแล้วล่ะพี่น้องรถพ่อใหญ่ท่าไปเอา อันยากับปานนั้นผู้เมียก็เห็นเฮ็ดไปเต็กเลยเนี่ย โอ้ย เฮ็ดอันมันปูทางข่อยเถอะ เป็นอีลองของแข็งพี่น้องเอ้ยมันบุมันล่า มันดอกมันบ่ใหญ่ ทางอื่นเขามันจะดอกใหญ่ๆบานๆงามๆแต่เก็บกัน ชอบเห็น เฮ้ย เออวันนี้ วันนี้ มีแต่ตุ้มุที่นี่อีหลีที่พี่น้องเลย เออ ต้องเพิ่งเก็บเจืออีหลีเลยเนี่ยนี่ เห็นปะ ตะมุตะมิอีหลี โอ้ผมมากับฝ่อบ่ได้นี่พี่น้องเอ้ย เห็นมัน ดากฝ่อแต่หัวเพิ่นได้นี่ฝ่อแล้วเนี่ย ไปขึ้นไปขึ้นไปดอกนึง เอ้า ก็คือเป็นอย่างนี้ล่ะเฮ็ด อืมน่ะ เว้ย เว้ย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 เฮ้ เอ้ย จากนิ่มเลยได้พี่น้องเอ้ย มันถึงน้ำฝนเนาะ เออ นิ่มได้หัวมันอยู่พี่น้องได้หัวมันอยู่ เขาเต็มเทินอยู่โอ้ย พี่น้องโอ้แข็งได้แข็งได้เพิ่นว้าย กินได้อยู่เลยพี่น้องฝากสิว่าดอก เพิ่นออกแม่แพรลูกอยู่นี่ละ พูดอีกดอกนึง อีกดอกนึง เท่าแล้วจะนอนอยู่นี่เด้อ ออกแม่แพรลูกอยู่นี่แหละแข็งอยู่เลยพี่น้องเอาบ่เอาดอก อืม ได้พี่น้อง เฮาก็ได้ซ้ำนี่ล่ะรุ่นตุมุติมิเฮามันคลิปสั้นๆเนาะ <laughs> แวะเก็บข้างทางเฮ้ยเนาะอือนี่นะเห็นบ่เนี่ย เฮ้ยก็จะเห็ดปกมันก่อนพี่น้องเอ้ย ถ่ายเอาปกมันให้สุเจ้าเบิ่งก่อน อ่าเว้ยเดี๋ยวเอาถุงออกก่อนเด้อ เห็ดปกมันเนี่ย รุ่นตุมุติมิ จูบิลิ <laughs> งามบ่งามบ่แกงน้อยนึงเนาะพี่น้องเนาะเอ้อนึงแล้วสำนี้เอ้ย ไปเมื่อเฮาก็ได้ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกการติชมเด้อพี่น้องเด้อขอทุกท่านอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆนี่แหละ เฮ็ดเพิ่งรุ่นตะมุตะมิเฮา